สนับสนุนคนดีสังคมดีโดย โรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทารา และโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงคนดีสังคมดีนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมนะคะมาถึงชั้น สี่สิบเจ็ด นะคะของโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์นะคะ at Central World ค่ะ เพื่อมาพบกับรองประธานอาวุโส ฝ่ายองค์กรสัมพันธ์ และภาพลักษณ์โรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทาราที่วันนี้นะคะท่านสละเวลาค่ะมาพูดคุยนะคะถึงเคล็ดลับในเรื่องของการบริหารงานให้ประสบความสำเร็จ และก็ในเรื่องของโครงการ ซี เอส อาร์ กิจกรรมเพื่อสังคมดีๆหลายโครงการที่ท่านทำอยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านพัฒนาชุมชน โครงการหม่อนไหมจังหวัดขอนแก่น และโครงการสี่สร้าง สร้างโอกาส สร้างฝัน สร้างอนาคต สร้างอาชีพกับเซ็นทารา ไปชมกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันนั่งอยู่กับท่านสุพัตราจิราธิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะให้เกียรติเรานะคะในการมาพูดคุยถึงโครงการกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้ทางทางท่านมีโครงการอะไรบ้างคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็โครงการของเรานะคะ ก็ ซี เอส อาร์ เนี่ย เราก็ยึดหลักอยู่สี่เสาหลักนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนโยบายของบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
สี่เสาหลักเราก็จะมีด้านการศึกษานะคะด้านความเท่าเทียมกันสังคมนะ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อม แล้วก็ความพอเพียงทางเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะประชาคมอาเซียนที่กำลังจะเข้ามาตรงนี้ด้วยเนี่ยทางทางท่านมีโครงการอะไรใหม่ๆด้านสังคมที่สอดรับกับอาเซียนไหมคะ
เราก็มีการเตรียมการ ซึ่งจริงๆแล้วโครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่เราทำอยู่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ต่อเนื่อง ซึ่งคงจะต้องพัฒนาให้ ให้ ให้รองรับมากขึ้นด้วย ก็คือเรา
ค่ะ
เราเน้นด้านการพัฒนาทรัพยากรของบุคลากรเรานะคะ ในส่วนของพนักงานเราเองด้วย แล้วก็ในส่วนของข้างนอกด้วย
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าเรารับพวกนักศึกษานะคะ จากมหาวิทยาลัยต่างๆเข้ามาฝึกงานที่เรานะคะ ให้โอกาสได้เรียนรู้
ค่ะ
จากสภาพงานความเป็นจริงนะคะ นอกจากการที่เขาได้เรียนรู้ด้านทฤษฎีค่ะ
ค่ะแล้วในแง่ของการบริหารงานนะคะขออนุญาตเรียนถามท่านท่านมีหลักการบริหารงานบริหารคนนะคะให้ทำงานอย่างประสบความสำเร็จหรือว่ามีความสุขยังไงบ้างคะ
หลักใหญ่นะคะ ก็คือเรายึดหลักธรรมาภิบาลอยู่แล้วนะคะ อันนั้นอันแรก
ค่ะ
เราก็ดูแลพนักงานกันแบบเอาใจเขาใส่ใจเราอย่างนั้นแหละค่ะ ส่วนการบริหารงานเนี่ย เราจะทำงานร่วมกันแบบเป็นทีมเวิร์ค
ท่านทำโครงการ ซี เอส อาร์ นะคะแล้วก็กิจกรรมเพื่อสังคมต้องบอกว่าระดับประเทศนะคะคุณผู้ชมคะหลายโครงการที่ success แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะที่เราจะเห็นกันในสื่อต่างๆคงต้องขอเรียนถามถึงหลักการทำความดีประจำตนของท่านค่ะ
ความดีเราก็ต้องยึดยึดแน่นอนนะคะ คุณธรรมจริยธรรมนะคะ ก็พูดดีคิดดีทำดีนะคะ คิดเป็นบวก อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความคิดที่กว้างไกลขึ้นค่ะ
ค่ะ และนี่คือแบบอย่างคนดีสังคมดีนะคะ ต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารที่มีหัวใจ ซี เอส อาร์ ทีเดียวนะคะ คุณสุพัตราจิราธิวัฒน์ให้เกียรติพูดคุยกับคนดีสังคมดีในวันนี้ขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะคนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะ และติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ดิฉัน และคุณสุพัตราจิราธิวัฒน์นะคะลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ดอกเตอร์มาลินี พุกขยาภรณ์